ครับผมวันนี้ก็ยังอยู่กับกันตภณโซล่าเซลล์คือเก่าพี่น้องนะ อ่าเดือนนี้เดือนเมษายนนะครับกดติดตามวิธีการลงแอร์ ว่าจะเป็นแอร์รุ่นเก่าแอร์รุ่นใหม่นะใส่วิธีใดนะครับ เพื่อที่จะลดค่าไฟเรื่องแอร์เนาะ หน้าร้อนเมษานี่สงกรานต์นี่นะครับผม อ่าวันนี้ก็มาติดตั้งตาม คิวงานเพิ่นนะพี่น้อง อันนี้ก็เลือกใช้ mono half cell แต่เป็นแผงไทยนะครับ อ่าเป็นแผงไทยหนักหนา อ่า ยี่ห้อแฮนโดโลครับผม Tier One นะครับอ่าราคาผ่อนนี่นะ Tier One ห้าร้อยแปดสิบวัตต์ครับผมนะ นี่ครับแฮนโดโลนะ ห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับนะ Tier One นะครับ อ่า อืมนะครับเลือกใส่เกรดดีแน่จักหน่อยนะครับลองให้เบิ่งนี่ครับความหนาซ้ำที่รุ่นรุ่นแรกๆผมให้เบิ่งได้เห็นปะ อ่าความหนานะเท่ากับ รุ่นแรกๆเลยความหนาแล้วก็หนักความนะครับ ตัวนี้หนักนะ ค่อนข้างที่จะหนานะตัวนี้ เซลล์ก็ธรรมดานะครับ เพื่ออ่าโวลต์สูงเนาะเซลล์เล็กนะครับกระแสน้อยนะครับ เน้นโวลต์นะครับ อันนี้ครับนะ ก็ใช้ mono half cell นะครับอ่าของเพิ่นก็เป็นปั๊ม เอ ซี ดี ซี นำนะครับ ตัวนี้จริงๆนะผมจะใส่แฮนโดโลนะพี่น้องนะจริงๆจะใช้แฮนโดโลแต่ว่าไปหาปั๊ม ไม่ได้ท่อสามนิ้วประมาณสักสามแรงเนี่ยไม่ได้นะครับท่อน้ำออกสามนิ้วนะครับประมาณสามแรงหาบ่ได้แฮนโดโลเขามีแต่ ห้าจุดห้าแรงนะครับห้าจุดห้าราคาก็สูงบัดนี้ นะครับราคาก็สูงเพราะว่า อ่าท่าน ลูกค้าเพิ่นก็อ่าได้คุยกันเรียบร้อยแล้วประมาณประมาณสัก สามแรงแต่ว่า อ่าหาบ่ได้นะครับมีแต่บอก ห้าจุดห้าบัดนี้ผมก็เลยเอาตัวของ ปั๊มนะครับ อ่าอามูรี่นะครับ อามูรี่อามูรี่เนี่ยของอิตาลีนะครับของอิตาลีสองแรงพันห้าร้อยวัตต์แต่ว่าก็คือ ใส่เป็น เอ ซี ดี ซี ให้เพิ่นนะพี่น้องผมกำลังต่อสายใหญ่อยู่นะตัวนี้ อ่าค่อนข้างที่จะสายใหญ่ สายสามนะครับคูณ สองจุดห้า นะครับ งานมาตรฐานเสาปูนคือเก่านะครับ สูบพื้นแท่งสูงนะครับแท่งสูงก็เก้าเมตรนะครับ อ่าดันท่อสองนิ้วนะครับเอาสามมาลด นี่ผมจะให้เบิ่ง เป็นของอิตาลีนะพี่น้อง ปั๊มท่อสามนิ้วนะครับ ท่อสามนิ้วนะ นี่สามนิ้ว ท่อน้ำออกสามนิ้วเป็นของอิตาลีครับ เห็นไหม สามนิ้วครับ อืม นี่ครับ อิตาลีนะ อาซูรีนะครับ นี่ครับ นี่ของอิตาลีนะครับ อิตาลีเทคโนโลยีนะครับ พวกต่อกำลัง หันตู้คันคันหยังแล้วก็พวกนี้อุปกรณ์เมื่อคืนก็นอนนี่นะครับเมื่อคืนนี่ก็สินอนนี่เป็นคืนที่สองพี่น้อง มาตรฐานเสาปูนคือพี่น้องเอ้ยซ่าเนี่ยแต่ว่าแน่นหนานี่แหละ กันตภณนะครับมาตรฐานเสาปูนหกต้น นะครับ บาเดียวมี อ่าเขาเรียกว่ามีแท่นหนา อ่ามีตีนนั่นแหละพี่น้องนะ นี่ความสูงนะครับ ดันจาก <coughs> น้ำห้วยพูนนะครับ อ่า ทะลุมาพี่เลยนะครับ อ่าทะลุใต้พื้นถนนมาเลยนะครับ อืมมาขุด อันนี้คือ อ่าท่านเจ้าของ งานเพิ่นนะครับอ่าลูกค้าเพิ่นเฮ็ดให้แล้วเอาแมคโครมาขุดร่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่นเฮ็ดไว้ นะครับก็มาเดิน ให้เบิ่ง ถังนะครับ สามพัน ลิตรสองถังน้ำหนักก็คือหกตันนะพี่น้อง นี่นะข้างบน ชั้นที่สูง เก้าเมตรอ่าดันขึ้นมาเก้าเมตร นะครับ ความสูงก็เก้าเมตรความสูงหลังพี่มันต้องขึ้นมาพี่นะ เพราะว่ามันต้องเอา ท่อน้ำขึ้นมาพี่แหละขึ้นเขาความหัวนี่ ก็เก้าเมตรนะครับเก้าเมตร อ่าเพราะว่าเสาหกเมตรมันต่อขึ้นมาสุดแล้วเพิ่นก็ต่อขึ้นมาอีกสามเมตร อ่าเสาหน้าหกนะครับเสาเหล็กหน้าหกนะเบิ่งพี่น้องสูงบ่สูง เบิ่งนะ โอ้ เสียวขาเลยครับ นี่นะซ่าแน่แต่หนานะครับนี่ก็วางแผงแล้วก็ค่อยตัดออก อ่าเชื่อมแล้วก็ เก็บสีสนิมให้เรียบร้อย นะ ให้เจ้าเฮ็ด ทำหน้า เตรียมหน้าปีเลยพี่น้องเอ้ย ครับ <coughs> แล้วก็เพิ่นก็ใส่กันฝ้าสกายอย่างดีพี่น้อง อันนี้เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับนี่ผมมาต่อ นี่ครับ สายเส้นบักใหญ่ สายสามห้าพุ่นนะครับนี่ อ่าสามสิบห้าสแควร์ทองแดงแท้เบิ่ง ความสูงเท่าไหร่พี่น้องโอ้ นะ หลุดแล้ว ไอ้สายแฟก โอ้ พุ่นนะครับ โอ้จากสูงบ่สูงอะนอนข้างเทิงนี่เย็นเจี๊ยบ เมื่อเที่ยงนี่ก็พักอยู่นี่ครับเย็นเลย จากข้างล่างเอาเอาแล้วขึ้นมานี่เย็นมึงมึงบันไดเพิ่นจะขันนะพี่น้อง สูงนะครับเก้าเมตรน่ะ เออ เหล็กกับบักนา หน้าห้าหน้าหกพี่น้องพี่ เหล็กมันบักใหญ่เลย นะครับ นี่ผมก็นอนนี่แหละ ทีมงานก็นอนข้างล่าง มีพัดลมนะครับ ก็ใส่ตู้เหล็กตู้หยัง อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ สามนิ้วแล้วก็ใส่เช็ควาล์วแอร์แวร์ดันสองปล่อยสองนะครับเพราะฉะนั้น น้ำจะขึ้นซ่าเพราะว่า ถ้าขึ้นสามนิ้วเนี่ยขึ้นซ่านะครับขึ้นซ่าขึ้นซ่าต้องมาใส่ อ่าเช็ควาล์วแอร์แวร์แล้วก็ดัน ดันขึ้นสองนิ้วนะครับดันขึ้นแทงให้เร็วที่สุดดันขึ้นแท่งนะครับ นี่เพิ่นเอาไมโครมาขุดอันนี้สามนิ้ว แล้วก็มามาดันรถเป็นสองนิ้วนะ แล้วก็ปล่อยลงสอง ที่แรกคนบอกว่าปล่อยลงสาม <laughs> โอ้ ปล่อยลงสามนี่น้ำบ่ทันขึ้นแน่นอนครับต้องให้ balance กันนะ เพราะเพิ่นสิใส่สปริงกงสปริงเกอร์ตามที่ผมไปเฮ็ด ที่เบิ่งในคลิปผมน่ะที่สวนส้มโอนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีเนี่ยแค่ท่อสองนิ้วนะครับไม่ได้สูงขนาดนี้ซ้ำมันของผมแค่สี่เมตรเอง อันนี้เก้าเมตรนะครับ อืม นะครับ ดันลงมานี่ แป๊บเดียวเบิด สามพันลิตรเอ่อสามพันลิตรถังละสามพันลิตรกับยาแต่หกถังนี่หกพันลิตรแต่ว่าท่อสองนิ้วลงมานี่ความสูงขนาดนั้นนะครับดันกระจุยกระจายแป๊บเดียวนะครับน้ำเบิดเพราะฉะนั้นคือให้แมทกันขึ้นสองนิ้วลงสองนิ้วนะครับ จะขึ้นขางดูทั้งนั้นแหละนะครับ เพราะว่าท่านี้ก็ เสาปูนกับศีรษะเนี่ยพี่น้องกว่าจะวัดระยะวัดยังเนาะ นี่ ค่อนข้างใช้เวลานะครับใช้เวลา <coughs> เนี่ยถามเบิ่งนี่บ่ใหญ่ยังว่าขุดหลุมอยู่ว่าพี่น้อง อ่าใช้เวลานะครับแต่ว่าแน่นหนาแน่นอนนะครับ เพราะว่าก็บ่ได้ไปเอากับลูกค้า แพงเพราะว่าเขาเน้นอ่าวัตถุดิบที่แบบลดต้นทุน ก็คือเสาปูน ยอมที่จะแบบเหนื่อยแล้วก็ใช้เวลาเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ผมลงไว้ตลอดก็คือมาตรฐานเสาปูนเนาะกันตภณเนาะ เห็นบ่ครับต้องย้ายตรงนี้เห็นบ่นี่ เออต้องให้มันได้ระดับกันพุ่นแหละนี่แหละความยาก แล้วก็ถามเบิ่งนี่ เป็นไงออฟการขุด แต่เมื่อวาน <laughs> เออธรรมดา เบิ่งในช่างนี่ เหงื่อแตกซาเลยนี่กล้ามมึงกล้ามมันมันมันโอ้ ทหารเกณฑ์นะครับผม <laughs> บ่แม่นธรรมดาพี่น้องมันเป็นงานยากเนี่ยแต่ว่า แน่นหนาพูด อันแน่นหนาแน่นอนนะครับ <coughs> เนี่ยสายทองแดงเพิ่นบักใหญ่พี่ มึงความสูงพุ่น โอ้นะครับพุ่นเสา เออสายกันฟ้าเพิ่นพุ่นน่ะ ขยายจนว่าอย่างสูง นะครับ เมื่อคืนก็ ทีมงานก็นอนอยู่นี่เปิดพัดลม นี่ครับ เพิ่นสิติดแอร์นะครับเพิ่นสิติดแอร์พร้อม อ่ะก็ไป ใส่ศึกษากันเอานะครับเมื่อแล้วผมทุกมื้อก็เน้นลงเฮ็ดเอเฮ็ดแอร์เฮ็ดหยังนะครับแต่ว่าก็คือ เอาแบบทีเดียวชัวร์เลยนะครับเฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดให้ ทุกขั้นตอนเลยผมได้แกะให้เบิ่งแล้วนะอ่าตั้งแต่ อี พี แรกนะครับ อ่าตาม อี พี สอง อี พี สามตามมาพี่น้องนะ ในเดือนนี้ล่ะเมษาหน้าร้อนนี่ตอนนี้ก็ประกาศวิทยุเรื่องโปรแอร์อยู่อ่าก็มีท่านผู้สนใจเพิ่น อ่าทาบทามเข้ามาหลายท่านแล้วนะคุยกันไว้กับสองเจ้าแล้วนะครับผม เรื่องโปรแอร์นะครับอืม ได้แผงตั้งแต่ แปดแผ่นขึ้นไปนะครับอ่าแปดแผ่นขึ้นไป แล้วก็มีอุปกรณ์อีกนะที่มีแอร์อยู่แล้วก็ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนะครับนี่เป็นครบเซตให้เลยง่ายๆ ผมไม่ได้ไปติดแพงคือเขาตัวละหกหมื่นตัวละแปดหมื่นนี่บ่แม่นนะครับนะ อ่าแล้วก็เป็นไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นแอร์รุ่นอินเวอร์เตอร์แอร์รุ่นใหม่โรตารี่ก็ได้นะครับก็อยู่ในเซต อ่าเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับนะ อ่าติดตั้งทั่วประเทศที่กันนะครับผม ก็จะเป็นแผงตั้งแต่ แปดแผ่นไปนะแปดแผ่นขึ้นไป อ่าตามกำลังของแอร์ขนาดของแอร์ แผงนี่แผงนี่เป็นแผงไอตัว ประมูลเกรด A นะครับประมูลเกรด A นะ อ่าเกรด A มือสองคุณภาพ อ่าแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะครับผมนะจะได้ตัวนั้นรับประกันแผงสิบห้าปีใช้ยาวๆนะพี่น้อง ลงทุนทีเดียวนะครับนะ อ่าก็กดติดตามกันเบิ่งกันพี่น้องนะ อ่านะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทุนเพิ่นนั่นแหละแต่ว่ามันต้องขามอ้อมไปเพราะตรงนี้เป็นหัวนะขามไปเลย หัวเพิ่นนี่ขามไปตรงน้ำมันต้องอ้อมพูนไปหน้า ประตูหน้าบ้าน อ่าเดี๋ยวตอนติดตั้งเดี๋ยวผมจะ ลงให้เบิ่งอีกทีหนึงนะครับ แผงก็เป็นแผง ไทยแลนด์นะครับผลิตไทยแลนด์นะครับแถวระยองชนนะครับตัวนี้นะครับ เป็นของแฮนดูโร คือแฮนดูโรเนี่ยต้องอ่าเดี๋ยวนี้ก็อยู่ไทยแล้วผลิตอยู่ไทยเป็นของแบรนด์ไทยแล้วนะครับแฮนดูโรนะครับที่ผมลงให้เบิ่งแต่ผมไปหาปั๊มมาได้นะครับพี่น้อง ปั๊มที่ตามสเปคนะก็คือสักประมาณสักสามแรงสามนิ้วนะบ่มีมีแต่ห้าจุดห้าแรงขึ้นไปนะ มันก็สิเปลืองงบมันก็ต้องใส่แผงหลายเนาะ เออกำลังปั๊มเพิ่มขึ้นก็ต้องใช้แผงเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็สิบานปลายไปอีกนะครับมันก็ อ่าคุยกับเพิ่นไว้ก็ อีกอีกคนละอย่างมันก็ต้องเอาประมาณนี้นะครับนะ อ่าก็เป็นเลือกที่ปั๊มที่เราลองดูนะครับตอนนี้ก็ของ อิตาลีผมเชื่อนะว่า น่าจะดี อ่าเพราะว่าอิตาลีนะตีแบรนด์อิตาลีอิตาลีเลย paint โลโก้ใส่ปั๊ม อ่าเขาเรียกว่าเลเซอร์ยิงใส่ อ่าสแตนเลสเลยนั่นแหละก็คืออิตาลีนะครับนะ ของอิตาลีนะครับผม อ่าประกันให้เพิ่นสองปีปั๊มสองปี นะครับ แผงนี่เขาการันตีมา ผมประกันสองปีอะตามเขาเพราะแผงรุ่นใหม่เนาะเป็นแผงอ่าพวก mono half cell นะครับ อืมค่อนข้างเซลล์กับสีบางคือคือกันนั่นแหละ พวก mono half cell จะเป็นแบบนี้แต่ว่า ก็คือเขาจะมีขอบหนาแน่กระจกหนาแน่นะครับ โดยที่ว่าเป็น แบรนด์น่าจะแบรนด์ดังนะครับแบรนด์ดังก็คือแฮนดูโรนะครับ แฮนดูโรห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับห้าร้อยแปดสิบวัตต์ ตรงนี้จะสะท้อนแสงเป็น สีโทรศัพท์สีผมออกเป็น เหลืองๆเลยเนาะ นี่เป็นสีจริงๆนะใสขาวของไม้นะครับนี่มือหนึ่ง เที่ยววันพร้อมแต่ว่าโทรศัพท์ผมเหมือนลงในคลิปเนี่ยเขาจะว่าเหลืองๆบ่แม่นนะครับโทรศัพท์ผมมันจะเป็นสีจังซี่ นะครับอายุไกลๆแค่แน่อยู่นี่ อ่ามันจะออกเป็นสีเหลืองๆนวลๆสักหน่อยนะครับเพื่อ จะถ่ายกลางคืนนะเขาเฮ็ดเลนผมก็บ่ได้ปรับอย่างก็จับถ่ายเลยจังซี่นะครับ นะครับ Tier one นะครับนะ ก็แผงอันนี้ก็คือพวก mono half cell เนี่ยเขาจะใช้สำหรับเน้นนะครับอ่าใส่ให้ถูกวิธีที่ผมเมคกันไปสี่ข้อนั่นแหละคือหนึ่งควรเรียนรู้การทำงานของอุปกรณ์เบื้องต้นนี่แหละว่าแผงนี่เป็นจ่ายโวลต์เท่าใดจ่ายกระแสเท่าใดหรือว่า charger หรือว่าปั้มน้ำรับโวลต์เท่าใดรับแรงดันเท่าใด อ่าต้องเบิ่งนะครับคือเรียนรู้อุปกรณ์เบื้องต้นว่า ไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์หยังก็แล้วแต่ใส่ on grid off grid หยังก็แล้วแต่นั่นแหละเราเรียนรู้ว่าการทำงานรับไฟจากโวลต์จ่ายไฟ อ่ารับไฟได้จากแอมป์อืม การจ่ายไฟการรับไฟเป็นแบบใดนะครับสอง ตั้งงบนี่ตั้งงบว่าสิใช้กับหยังงบเท่าใดเท่าใดเขาควรใช้กับอิหยังจังซี่นะเมื่ออยากใช้มีอยู่หมื่นห้า อยากใช้ปั้มน้ำจังซี่ก็สามารถสูบสองนิ้วได้แผงได้สองแผ่นนี่ก็หมื่นห้า อ่าก็สูบต่อสองนิ้วได้การเกษตรได้แต่ว่าถ้าสิไปใส่ตู้เย็นมันก็บ่พอหมื่นห้านะครับมันต้องใส่แบตเตอรี่ อ่าต้องใส่อีหยังอีกเยอะแยะใส่อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ก็เป็นหมื่นไปแล้วนะครับอ่าก็คือตั้งงบนี่แหละสองใช้ให้ตรงจุดที่ผมบอกอยู่ในใกล้ๆกันก็ข้อหนึ่งก็ข้อข้อสองก็ อืมข้อสามใส่ก็ให้ให้ตรงจุดหนึ่ง อ่าควรเรียนรู้อุปกรณ์เบื้องต้นสองตั้งงบสามใช้ให้ตรงจุดนั่นแหละใกล้กันคนหนึ่งก็ข้อสองคล้ายๆกันก็คือ อ่ายังใส่กับปั้มน้ำใช้ให้ตรงจุดก็คือ อ่าเอาไปใส่กับปั้มน้ำจังซี่นะครับ ก็ใส่สองแผง อ่าก็เอาไปสูบน้ำ บ่แม่นว่าสิเอาสองแผงนี่มาสลับใส่มาชาร์จแบตเพื่อที่มาใส่กลางคืนนี่ครับมันใส่บ่ถูกจุดแล้วนี่เพราะว่ามันขาดถ้าไปสูบน้ำกลางเว้นกลางคืนก็บ่ได้ไฟถ้าจะเอามาใส่ไฟในตอนกลางคืนกลางวันก็บ่ต้องไปสูบน้ำจังซี่มันเห็นบ่ครับใส่มันตรงจุดแยกไปนะครับไปใส่ร่วมกันมั่วแล้วทีนี้ก็พังทั้งเบิดแหละ นะครับ อ่าสี่ก็คือการดูแลรักษานี่นะเราก็ควรตรวจนะครับเสียบสายแน่นบ่ เอ่อนะครับ แผงมี อ่า มีช่องน้ำเข้าบ่ช่องไดองไดโอดพวกนี้เนี่ยสามช่องกระป๋อไดโอดมีการ น้ำซึมน้ำเข้าบ่นะครับนะการดูแลรักษาหรือพวก charger อินเวอร์เตอร์อิหยังก็ มีมดแมลงเข้าบ่นะครับมีจิ้งจกเอาชอล์กไปขีดไปกันนะนะครับการดูแลรักษาอ่ะมาเข้าเรื่องจริงๆนะแผงพวกนี้นะเขาใช้ส่วนใหญ่นะครับใช้ในโรงไฟฟ้าเพราะเขาจะระบุตามกระป๋อไดโอดเนี่ยว่า ควรต่อกันกี่แผงแล้วเบิ่งแรงดันกับหูนี่พันห้าร้อยโวลต์นี่เห็นไหมต่อจากแผ่นเลยครับพันห้าร้อยโวลต์นะพันห้าร้อยโวลต์ อ่าเนี่ยเห็นป่ะ ต่อเป็นร้อยแผงนี่เห็นว่ามันจะเหมาะสมสำหรับไดโอดตัวนี้จะต้านทานได้ก็คือนี่เห็นไหมการเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็คือการต่อเพิ่มต่อนี่คือแผงนี่เพิ่มเติมเลยจากแผ่นจากแผงเห็นไหมครับนี่ นะครับเขาจะบอกพันห้าร้อยโวลต์นี่คือ มันเป็นไฟที่แบบเขาขายไฟให้หลวงก็คือโซลาร์ฟาร์มเนี่ยเขาต่อเป็นพันๆโวลต์เพราะพวกนี้ยิงไฟสามเฟส ไฟแรงสูงเข้าเลยจ่ายใน ทุกอำเภอทุกในอำเภอในจังหวัดให้พวกนี้ชุมชนใหญ่ๆเห็นปะ เนี่ยครับแต่ถ้าเป็น ที่มือสองผมเอามาก็คือเป็นเขาจะระบุได้ว่าได้จากจากโวลต์ห้าร้อยโวลต์อย่างเงี้ย อ่าพันโวลต์จังซี่นะมันก็สิลดแรงดันมามันก็สิ ใส่คนละแบบการทำงานสิเป็นคนละแบบเห็นบ่ครับหมู่นี้เหมาะสำหรับพวกไฮโวลต์ต่อหลายๆนี่เห็นบ่นี่เขาก็ระบุมานี่นี่เห็นบ่นี่ นี่ พันห้าร้อยโวลต์เห็นบ่ครับมันก็เบิ่งแค่นี้ก็ฮู้แล้วนะครับเพราะว่าแผงพวกนี้เขาใช้กับโรงไฟฟ้านี่สามปีเขาก็โละต่อสัญญาอะไรใหม่พวกนี้นะครับ นะ เพราะว่าอายุมันก็อยู่ประมาณนั้นนะครับนะ อ่าก็เนี่ยมาแนะนำกันฟังไปพิจารณาเอา เพราะว่าผมก็ทดลองมาหลายรูปแบบแล้วพี่น้องนะ อ่าแล้วแต่คนจะว่านะครับ หลายคนหลายมุมมองนะครับ อืมนะครับ คือที่ผมบอกมันจะเข้าในแง่ของ อ่าเอิ้น ศัพท์ทำคำเคยนะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำ สิบมือคลำบ่เท่าทำเองนะครับมันสิเข้าคำพังเพยตัวนี้แหละ อ่าก็ไปพิจารณากันเอาหลายคนกับหลายปาก อ่า พวกคนคอมเมนต์มาหลายๆต่างๆนานาก็จักแม่นบ่แม่นนะครับเหมือนทุเรียนเนี่ยผมชอบทำงานที่แบบยากๆนะครับว่าให้มันสำเร็จ มันบ่มีผู้ใดนะครับเก่งกว่างานนะพี่น้องไม่มีใครเก่งกว่างานเพราะว่างานทุกที่มีปัญหา อ่าเพราะว่าจะเพิ่นจะไถไร่ไถนานั่นอยู่นั่นเพิ่นก็มีปัญหามันไปตำตอเจอตอเจอหยังเนี่ยก็ต้อง อ่าแก้ปัญหาได้สิไปเงี่ยตอหรือว่าสิไปขับอ้อมๆให้มันใกล้ได้พื้นที่เขาเขาไปใกล้ก็เจอหากตออีกอ่าก็ต้องไปแงะไปนั่นทุกงานมีปัญหานะครับไม่ไม่ไม่มีใครเก่งกว่างานนะผมบอกสิเลยนะครับบ่มีท่านที่เก่งมาทางใดจะเกิดปัญหาแน่นอน นะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ไม่มีใครเก่งกว่างานเพื่องานเขาก็ต้องมีปัญหามีการแก้ไขมันจะเรียนรู้มาแล้วมันก็จะง่ายเพราะผมชอบทำงานแบบยากๆเหมือนอินเวอร์เตอร์เนี่ยผมจะทำอ่าไม่เหมือนเขาสักเท่าไหร่แล้วก็มันเคยผ่านปัญหามาแล้วว่าปัญหามันเกิดแบบไหน ผมก็มาแก้ปัญหาในแง่ของที่อินเวอร์เตอร์ผมนะครับ ให้มันทนที่สุดปลอดภัยที่สุดแข็งแรงที่สุดใส่งานได้ดีที่สุดนะครับรับโหลดได้หนักที่สุดนะครับเหมือนทุเรียนเห็นไหมเขาบอกว่าต้องนั่นต้องนี่ต้องพูนดินบ่แม่นครับดินของผมมันจะเป็นแบบดินทรายปนดินเหนียวอ่าพื้นที่ตัวนี้จะร้อนง่ายก็คือ อ่าผมก็มาพัฒนาเอานี่ได้กินหน่วยแล้วนะครับพัฒนาไปแล้วผมก็บ่ได้เร่งยาเร่งหยังคือเขานะ ผมที่แค่ อ่าฉีดกันแมงแล้วก็ใส่พวก เร่งใบแล้วก็สิเน้นแบบอ่าชีวภาพเน้นแบบปลอดสารที่สุดจริงๆทุเรียนนี่โอ้มันผมถึงมาหูว่าแพงเพราะหยังเพราะว่าเฮ็ดยากครับ อ่าไปถามได้เลยผู้ลางคนเอามาปลูกบ่พอสามเดือนตายเนี่ยของผม มันดูแลมาเนี่ยคือเจ็ดปีจากสองร้อยห้าสิบต้นนี่เหลืออยู่ประมาณร้อย ร้อยกว่าต้นร้อยเจ็ดสิบต้นนี่ อ่าจน ได้ออกหน่วยหลายหน่วยแล้วตัวนี้คือปีนี้ผมได้แค่กินหน่วยแค่ ได้ชิมรสชาติหน่วยสองหน่วยผมก็ดีใจแล้วครับเพราะว่ามันผ่านมาแล้วนะครับนี่แหละ ผมคือชอบเฮ็ดหยังที่มันแบบ ยากๆให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีนี่ต่อไปมันจะได้ง่ายนะครับแน่ที่ผมบอกไว้ <coughs> ว่าจะเป็นงานตั้งเสาปูนนี่ ถามว่าโดยมากเขาจะใช้เป็นเหล็กเพราะมันง่าย แล้วมันก็เร็ว นะครับอ่า อ่าแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยหนึ่ง มันก็ เมื่ออันไหนที่มันเสร็จง่ายๆนะครับ มันเสร็จง่ายๆ มันก็จะไปไวจังซี่นะ อ่า เห็นบ่ มันที่ข่าวมาแผ่นดินไหวนี่เป็นจังไดนะครับ อืม คือกันนั่นแหละ นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเราจะไปเรื่อยๆนะครับ ไปตามสเต็ปนะทำยาก ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะง่ายไปเองนะครับ ผมสิมาเฮ็ดยากๆอย่างทุเรียนเนี่ยมันยากผมว่ามันเป็นหยังมันคือยากคือจังขายแพงผมไปลองเฮ็ดนะศึกษาเบิ่งนะทุเรียนนะครับ อืมประมาณ เจ็ดแปดไร่เนี่ยผมทดลองนะ อ่า ปลูกสองร้อยห้าสิบต้นเนี่ยอ่าประคบประหงมมาเนี่ยเหลืออยู่ร้อยเจ็ดสิบต้นเนี่ยโอ้ภูมิใจแล้วก็ได้กินหน่วยแล้วได้ชิมหน่วยผมว่าได้เกิดแน่ถ้ามันออกหน่วยขนาดนี้ผมก็เร่ง อ่าประคบประหงมเอาหน่วยอ่อนจนได้นะครับเดี๋ยวผมไปลงคลิปให้เบิ่งนะ อ่าผมก็ดีใจแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นงานผมก็คือ แก้ปัญหานะครับ เอาปัญหามาเฮ็ดให้มัน ได้ให้มันราบรื่นการแก้ปัญหา นี่คือจังซี่แหละ อากาศร้อนเราก็พักเราก็มาใส่ยามแลงเอานี่แดดก็บดเลยเราก็มาเร่งงานตอนค่ำเอานี่เห็นบ่ นี่ก็การแก้ปัญหาอย่างหนึ่ง เออ แดดร้อนๆเป็นจังไดตุ้ยเข้าห่มดูบ่ <laughs> บ่อยครับ นี่แหละครับ นี่คือการแก้ปัญหาระดับหนึ่งมันไม่มีใครเก่งกว่างานนะครับ อ่าอย่าไปฝืนนะครับ พี่น้อง อ่าผมเชื่อได้เลยที่ผมบอกมาเนี่ยมันบ่มีผู้ใดเก่งกว่างานดอกไป อ่าอย่าไปอวดอย่าไปนี่นะครับบ่มีไผเก่งแต่ว่าสไตล์ผมเว้าเว้าแบบนี้แหละนะครับ ผมบ่ได้อวดบ่ได้โม้แต่ว่าผมก็เฮ็ดเฮ็ดจริง ทำงานตรงไปตรงมาด้วยนะครับบ่เคยคดโกงผู้ใด อ่าแม้แต่บาทเดียวนะครับ พี่น้อง ผมเฮ็ดงานนะครับต่อใดก็เท่านั้นเลยนะครับ อ่าไม่มีไปบวกคุยกันจบที่ไหนก็คือจบเลยนะครับ ผมจะขาดทุนได้กำไรก็จบที่นั่นเลยนะครับนะ อ่าผมแจ้งไว้อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโปรแอร์นะครับโปรแอร์เดี๋ยวผมจะลงให้เบิ่งเพราะว่ามันบ่ค่อยมีเวลามีแต่ส่วนมากก็คลิปงาน ที่ผมบอกไว้ก็คลิปผมก็มีไร้สาระแน่มีประโยชน์แน่นะครับ แจกของแน่เฮ็ดงานแน่ขายของแน่ไปสั่นแหละ อ่าตามสไตล์ของผมนั่นแหละแล้วผมก็ไปอัดคลิปทุเรียนอีกแล้วได้กินหน่วยผมก็ไปอัดคลิปทุเรียนอีกนะครับ อ่า บ่แน่หนาเกี่ยวข้าวผมเอารถเกี่ยวข้าวมาผมก็อัดคลิปรถเกี่ยวข้าวผมอีกจังซี่นะครับ มันก็จะเป็นจั่งซั้นแหละ งานแหน่ประโยชน์แหน่ไร้สาระแหน่แจกของแหน่นั่นแหละเอากดติดตามกันเบิ่งไปเรื่อยๆผู้ใดเบิ่งก็ฮู้แหละ ผู้ใดบ่เบิ่งก็บ่เห็นผู้ใดเห็นก็เบิ่งได้เบิ่ง บ่ลงให้เบิ่งก็บ่ได้เบิ่ง บ่ได้ อู้อ่ะตามนั้นแหละ <laughs>